สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับพี่ๆนะ วันนี้เอารถตู้นี่เลยครับ สีขาวที่พี่ๆหลายท่านนะครับ ถามหานะครับ สีขาวเกียร์ออโต้มีไหมสีขาวเกียร์ออโต้มีไหมวันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็เลยจับมาถ่ายรูปแล้วก็รีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับคันนี้นะครับ TOYOTA COMMUTER นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ราคานะพี่ๆนะ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ราคาเลขไมล์รายละเอียดต่างๆ รุ่นย่อย ผมขึ้นข้อความให้แล้วที่ด้านล่างนี้เลยนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพกันเลยด้วยกัน ว่ามันจะสวยแค่ไหน ว่ามันจะ ว้าวแค่ไหนนะสำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่สวยที่สุดนะที่เคยมีมาคันนี้นะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับพี่ๆนะ ดูด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมเงาวิ้งนะครับ โคมไฟหน้าใสๆนะครับ ไฟตัดหมอกครบพร้อมเลยนะครับพี่ๆนะ สีด้านข้างสีขาวเสมอกันทั้งคันนะครับ ผมเปิดประตูไว้รอแล้ว แล้วก็เปิด เครื่องยนต์ไว้รอแล้วด้วยนะครับพี่ๆนะ ให้ดูเครื่องกันบ้างนะครับ นี่เลย โอ้โห โคตรใหม่นะพี่ๆนะ รถปีสิบเก้านี่เองครับพี่ๆ บอกเลยว่าคุ้มมากๆคันนี้นะครับ แล้วก็ใหม่มากๆ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ดูครับแผ่นเพจรีเวทเดิมโรงงานนะครับ นี่เลย เอ็ม วาย นะครับ ปีสิบเก้าเลยนะครับ สิบเก้าแท้จดสิบเก้าด้วยนะครับพี่ๆนะ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ นะ เกียร์ออโต้ เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับพี่ๆนะ นี่เลย ยกเบาะยกอะไรให้ดูหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ คู่มือเครื่องมือต่างๆมีครบนะครับ นี่เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะครับ พับได้อะไรได้ มีที่วางแก้วให้หกใบนะครับ ลายสวยด้วยนะ แล้วก็เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังแบบใหญ่ มีที่พักแขนนะครับ ด้านหน้าสามตรงนี้สองห้านะครับ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด รวมๆแล้วสิบสองที่นั่ง เพราะว่าแถวหลังสุดเป็นสี่ที่นั่งนะครับพี่ๆนะ คันนี้เป็นรถตู้สิบสองที่นั่งนะครับ เพดานนะครับ นี่เลย ใหม่มากนะพี่ๆนะ อุปกรณ์ความปลอดภัยทุกอย่างมีครบนะครับ ที่เคาะกระจก ถังดับเพลิงทุกอย่างมีครบนะครับ มีติดตั้งลำโพงเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะครับ รางสไลด์เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ลื่นๆเนียนๆนะครับพี่ๆนะ สีสวยรอบคันสีเสมอกันทั้งคันเลย ล้อเป็นล้อแม็กนะ ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับ นี่เลย พร้อมยางใหม่สี่เส้นนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยยาวๆนะครับ เอาไปวิ่งงาน เอาไปรับทัวร์หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะพี่ๆนะ มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ เป็นกล้องแบบติดตั้งเองนะ นี่เลย แล้วส่วนฝากระโปรงผมเปิดให้ดู นี่ครับ สีขาวนะ เกียร์ออโต้นะครับ ใครหาอยู่ไม่พลาดไม่ควรพลาดเลยนะพี่ๆนะ ถังดับเพลิงไม่อีกหนึ่งถังนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่เลย เบาะด้านหลังก็พับได้นะครับ ถ้าจะเอาขึ้นก็คือดึงตัวสลักสีแดงนี่เลย สามารถพับเก็บข้างๆแบบสไตล์ Fortuner พวกนี้พับเก็บแบบนั้นได้เลยนะครับ ม่านบังแดดมีให้ครบทุกหน้าต่างเลยนะครับ กว้างสวยเบาะใหม่ รถใหม่ รถปีสิบเก้า ไม่หลักหมื่นนะครับ นี่ครับ ฝาทงฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับ ไปดูห้องโดยสารของคนขับกันบ้างครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงทุกอย่างโช้คดิดใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่เลย ฟิล์มติดแล้วเรียบร้อยนะครับ รถพร้อมใช้งานมากๆนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมท เลขไมล์นะครับนี่เลย สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโล ไมล์หลักหมื่น สังเกตพวงมาลัยก็ได้ พวงมาลัยก็โคตรใหม่นะ บอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อย่างที่บอกไป นี่เลยครับ แล้วก็กล้องนะครับที่บอกเมื่อกี้ก็คือเป็นกล้องแบบติดเองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเช็คระบบให้ทุกอย่างนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานไม่ได้เดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ใหม่ได้เลยนะพี่ๆนะ อ่า นี่เลยนะครับ นี่คือรถตู้เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ รถตู้สีขาวเกียร์ออโต้นะ มีเข้ามาแล้วนะครับพี่ๆนะ เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยที่สุดสวยมากๆนะตอนนี้เลย ใครที่หาอยู่นะครับพี่ๆนะมาดูรถตัวจริงได้นะครับ ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้นะครับ อยู่เขตมีนบุรีหนองจอกนะครับ มาดูตัวจริง มาทดลองขับกันนะครับพี่ๆเนี่ยถ้าชอบก็จัดไปนะครับคันนี้นะ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ๆก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ออกรถเดือนนี้นะครับพี่ๆอย่าลืมนะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง สามหมื่น กว่าบาทแถมให้ฟรีเลยนะครับ จองเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับพี่ๆนะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ TOYOTA COMMUTER สีขาวเกียร์ออโต้คันนี้ รถปี สองพันสิบเก้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ